ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ใจ ตัวเอง
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
Nope.
ไม่ได้แดกกูหรอก อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก ขยี้ขยี้
หายแล้ว
หรือเปล่า ฮะไม่ได้แดก ยิงจังเลยเฮีย บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
เกมดีคุณภาพดีเกมดี
ว่ามาแล้วนะ
กล่องเป็นขี้